ร้องเรียนคนในหมู่บ้านตัวเองนะครับ แล้วทีนี้เขาก็ไม่ทนแล้ว แล้วเขาจะเป็นพยานนะครับ เรื่องของอีหยวกนะครับนะ เรื่องของแปลงที่ 2 นะครับ ทีนี้นะ น่าจะมีสี่ห้าคนก็เรียบร้อยนะครับนะ ว่ามันเข้าไปทำกิน เข้าไปทำประโยชน์ตรงนั้น ถ้าชาวบ้านไปยืนยันสักสี่ห้าคนก็เรียบร้อยครับพี่น้อง ผมบอกไว้เลย ว่ายืนยัน แล้วก็คลิปมันก็ตรงทีนี้ ว่ามันไปบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ดินแปลงนั้นไม่ได้มีการเข้าร่วมโครงการใดๆทั้งสิ้น แล้วมันจะหนักขนาดทีนี้ แล้วก็แปลงที่ 1 ก็รอลงอาญา แปลงที่ 2 มันจะรอดคุก ไม่รอดครับพี่น้อง FC ไม่รอดคุก ตอนนี้ก็ได้คนที่จะมาเป็นพยานสักสี่ห้าคนแล้วนะครับ คนในหมู่บ้านตอนนี้นะ เขาไม่ทนแล้ว เขาไม่ปล่อยแล้วทีนี้นะครับ รอดยาก ผมบอกไว้เลย รอดยาก เจ้าของเก่าก็แค่อะไรครับ ก็แค่อะไรครับ ถูกยึดที่ โดนยึดที่ก็แค่นั้นเองครับผม ยึดที่ ใช่ครับ ทนวยบอกว่าชาวบ้านไม่ใช่โคตรพ่อโคตรแม่มัน และอีเวนต์นี้ก็ไม่ใช่โคตรพ่อโคตรแม่มันอีกทีนี้ ถ้าพูดแบบนี้ก็บันเทิงครับ ผมบอกไว้เลย บันเทิงทีนี้ แล้วมันพูดมาว่าอะไรครับ คนในหมู่บ้านเป็นคนส่งข้อมูลให้มัน เป็นคนส่งข่าว แล้วเอามาจากไหน มันมีกี่ตัวทีนี้ บ้านหมู่บ้านเล็กๆ ใครจะไม่รู้ มันพูดในโซเชียลทุกวัน การกระทำแล้วก็คำพูดของมัน มันชัดเจนนะครับ มึงจะมาเล่นกับชาวบ้านนี่ โอ้ ฝันไปเถอะครับพี่น้อง FC ฝันไปเถอะ กูบอกแล้วนะ กูบอกแล้ว ถ้ามึงจะคิดจะมาเล่นกับชาวบ้านแบบนี้นะ มึงอย่าฝันเลย มึงไม่มีทางหรอก กูบอกไว้เลย ไม่มีทางหรอก มึงรู้น้อยเกินไปแล้วนะครับ รู้น้อยเกินไปแล้ว นี่แหละครับ ผมยังพูดว่าผู้นำจะคิดยังไง ผู้นำจะแก้ไขปัญหายังไง แล้วก็เคยมีผู้นำนะครับ แก้ปัญหาไม่ได้ แก้ปัญหาไม่ตกทีนี้ ปลิดชีพปลิดชีวิตของตัวเอง หนึ่งนะครับ มีการไปร้องเรียน มีการเดินทางไปขึ้นศาลกระทั่งหมู่บ้านทีนี้ มันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ไม่เชื่อนะครับ ไปถามคนในหมู่บ้านดู คือแก้ปัญหาไม่ตก แก้ปัญหาไม่ได้ มันก็จะเป็นทำนองเดียวกันนี่แหละครับทีนี้ เห็นไหมครับ ผมบอกเลย แล้วจะปล่อยอีส้นตีนนี้ไว้ทำไม จะปล่อยไว้ทำไมครับ อ้าว เป็นพยานเลยสิ นะครับนะ ว่ามันเข้าประโยชน์ ว่ามันเข้าไปทำกิน มันจบที่ตรงนั้นนะครับ มันอยู่กับคนในหมู่บ้านของเรา แล้วเขาจะฟังใครทีนี้ <laughs> ศาลจะฟังใครครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นอะไรเจ้าหน้าที่เขาจะฟังใครทีนี้ เขาไม่ฟังหรอกคนในนอกพื้นที่ครับ เขาฟังคนในหมู่บ้าน กูบอกแล้วอย่าไปเล่นกับคนในหมู่บ้านนะครับเนาะ เขาไม่เกี่ยว เขาไม่ยุ่ง เวลาเขาลุกฮือขึ้นมาแล้วเป็นยังไง กูเตือนแล้ว กูบอกแล้วนะ อีนี่แหละจะซวยทีนี้ นี่ อ้าว มันก็บอกอยู่ หมู่คนนี้ก็บอกอยู่ว่าอะไร คนในหมู่บ้านเป็นคนส่งข้อมูล เป็นคนส่งเรื่องให้มันไปร้องเรียนไง เอา เข้าใจไหมล่ะ ทำไมมันถึงออกมาพูดแบบนี้ไง เพราะต้องการอยากให้เล่นอีนี่ อยากให้มีเรื่อง มีปัญหาให้เขาฟ้อง แล้วมันก็อะไรครับ มันจะได้อะไร
ได้งานเหรอ
มันจะได้งานไง การที่บีบ การที่เร่งตอนนี้เข้าใจไหมครับ การที่บีบที่เร่งเข้ามานี่ เข้าใจไหมนี่ ต้องการจะได้งานนี่ เห็นไหมนะครับ เพราะอีนี่อะไรครับ โดนอะไรครับ โดนคดีความมาจะยังไงทีนี้ เอา มันก็ได้งานสิ รอบนี้เข้าคุกนะ มึงจะบอกว่ามึงไม่รู้ไม่ได้ เพราะชาวบ้านเขารู้หมดแล้ว มึงกับบักศอกเท่านั้นที่ส่งข้อความข้อมูลให้มัน มึงจะปฏิเสธว่าใครไม่ได้ นี่ไงครับ เอา ผู้นำผู้ใหญ่จะว่ายังไง จะแก้ปัญหายังไง เมื่อปัญหามันเกิดแล้ว นะครับ จะเลือกที่รักมักที่ชังไม่ได้แล้วทีนี้ เพราะปัญหามันเกิดกับอีเวรนี่ ผู้นำก็รู้ใช่ไหมครับ อีนี่มันสร้างความเดือดร้อน มันสร้างปัญหามายาวนานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนในหมู่บ้านสงสัยคนนั้นสงสัยคนนี้มานานแล้ว เห็นไหมครับ สงสัยคนไปทั่ว โดนไปทั่วหน้าทีนี้ กับความรู้สึกกับความเจ็บปวดนะครับ กับการที่เขาเสียเงินเสียทองโดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่ มันเป็นแบบนั้น จะเอาไว้ทำไมครับ จะเอาในคนหมู่บ้านเป็นไส้ศึก มาทำร้ายคนในหมู่บ้านตัวเองนี่นะ แล้วพ่อพระเอกแม่นางเอกทำไหม ไม่ทำ นะครับ มันเป็นแบบนั้นนะครับ เขาเคยอะไร เขาเคยซักทอดไหมนะ เขาเคยเอาคนอื่นมายุ่งมาเกี่ยว ไม่มี นี่ครับพี่น้อง FC มันแตกต่างกันคนเรา <laughs> นี่แหละครับ กูบอกไว้เลย ห้าคนมึงเรียบร้อยเลยชีวิตมึง ติดคุกนะ ติดคุกเลยนะทีนี้ ถ้าเขาเป็นพยานปั๊บนี่ คลิปวิดีโอมีชัดเจนทีนี้ อ้าว ใครๆก็รู้ มันมีการซื้อขายกันที่ตรงนั้น สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน แล้วที่แปลงนั้นจะมีการตรวจยึดทีนี้ ที่แปลงนั้นจะมีการตรวจยึดหมดเลย บักป้ายทีนี้ กูได้ยินข่าวแว่วๆมาแบบนั้นแล้วนะตอนนี้นะ <laughs> กูได้ยินข่าวแว่วๆมาแล้ว มันมีปัญหาใช่ไหม ตรวจยึดแม่งหมดเลย ใครเข้าไปทำประโยชน์ เข้าไปทำนั่นทำนี่ ใครไปทำส้นตีนอะไรก็แล้วแต่ นะครับนะ แล้วเจ้าของเดิมสละสิทธิ์ที่ดินไป ได้หยวกทีนี้ การเข้าไปทำประโยชน์ การเข้าไปบุกรุก การเข้าไปไถ การเข้าไปปลูกพืช มันมีคลิปวิดีโอชัดเจนตรงนั้นนะครับ เป็นป่า 1,000,000% ไม่ใช่แค่ 100% นี่แหละครับพี่น้อง FC ไม่มีการเข้าโครงการใดๆทั้งสิ้น แล้วหมักทนวยโคเสียกยังมีหนังหน้ามาพูดอะไรชาวบ้านเป็นคนส่งข้อมูลให้มัน ชาวบ้านที่เป็นพลเมืองดีคอยส่งเรื่องส่งราวให้มันโดยตลอด ให้มันไปร้องเรียน ผู้ใหญ่ผู้ช่วยมันจะไม่รู้เหรอครับพี่น้อง FC ไม่รู้ก็หมาสิครับ มันเป็นแบบนี้ไง จะทำยังไงทีนี้จะแก้ปัญหายังไงครับ คนคนเดียวทำให้หมู่บ้านเดือดร้อน ก็จัดไปสิครับ จะไปสนใจทำไม ขนาดมันยังพูดว่าไม่ใช่นะพ่อนะแม่มัน แล้วอีนี่มันใช่นะพ่อนะแม่คุณหรือเปล่าฮะ <laughs> อีนี่มันใช่นะพ่อนะแม่คุณหรือเปล่า เอาก็จัดมันสิ ถ้าบักทนวยโคเสียบอกว่าไม่ใช่นะพ่อนะแม่มันเราก็จัดมันสิ คนที่ส่งข้อมูลคนที่เอาเรื่องในหมู่บ้าน ไปให้คนอื่นร้องเรียน จริงหรือเปล่าครับ เจ้าจะไปสนทำไม การแก้ปัญหาแค่จิ๊บกิ๊กเดียวนะครับ <laughs> การแก้ปัญหาแค่นิดเดียวนะครับ ไม่ได้สนใจแล้วไม่ต้องไว้หน้าใครแล้วตอนนี้ มันจะบอกว่ามันรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ถ้ามันกระทำความผิด ความผิดก็คือความผิดครับ ไม่มีคนไหนหรอกครับ ที่จะเอายศเอาตำแหน่งของตัวเอง ที่ได้มาแบบง่ายๆที่ได้มาแบบอะไรครับ จะมาแลกกับชีวิตมึงนี่นะอ้าวกูกล้าประกันเลย กูบอกเลย มีบักไหนอีไหนที่จะมากล้าการันตีนะครับ บันเทิงแน่นอนล่ะครับ ผมบอกไว้เลย <laughs> บันเทิงแน่นอน นี่นะครับทนวยควยเสียงนะพยายามที่จะให้อีนี่เดือดร้อน พยายามที่จะให้อีนี่โดนคดีความทีนี้ ในเมื่อโดนคดีความมาปั๊บแล้วจะเป็นยังไงทีนี้เอาต้องจ้างทนายสิครับก็ได้ค่าวิชาชีพขึ้นไปอีก ถ้าแปลงที่สองศาลอะไรครับรอลงอาญาใช่ไหม2 ปี ถ้าโดนเข้าไปอีกเรียบร้อยครับเข้าคุกทีนี้นี่นะครับจะปากดีจะปากเก่ง อันนี้มักทนวยออกมาพูดเองนะว่ามีคนในหมู่บ้านเป็นคนส่งข้อมูล ส่งเรื่องส่งราวทุกสิ่งทุกอย่างมีไส้ศึกว่าชาวบ้านมีการบุกรุกป่าสงวน มีการ